Ever wanted was an ice cold me. All I've ever needed was an ice cold me.
สวัสดีครับ ผมเก่ง Family นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีรถสวยๆมาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกไปเลยว่า นางฟ้าครับ นางฟ้าจริงๆเลยครับ เป็น Honda Civic ปี 2010 นะครับ มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ขยับ ประกันชั้นหนึ่งครับ มาดูรอบๆคันกันเลยครับ เป็นไงครับ สวยจริงๆครับคันนี้ คันนี้เป็นสีดำครับ สวยกริบเลยครับ ริ้วรอยการใช้งานค่อนข้างน้อยเลยครับ รถเดิมๆเลยครับคันนี้ รุ่นนี้เรียกได้เลยครับว่า หายากมากครับที่จะได้สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในครับเป็นเบาะหนังสีครีมครับ สวยๆเลยครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ ก็ออปชั่นก็ค่อนข้างเยอะครับผม ครบเลย อย่างที่บอกไว้นะครับว่าคันนี้ครับมีประกันชั้นหนึ่งครับ ประกันชั้นหนึ่งนี่นะครับ หมดวันที่ 15 เมษายน 2567 ครับ เป็นชั้นหนึ่งของมิตรแท้เลยนะครับ อย่างที่ผมจะพยายามเน้นย้ำนะครับ ว่ารถที่มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราจะได้ประกันไปคุ้มครองรถด้วย แล้วมันเป็นการบ่งบอกนะครับ ว่าเจ้าของครับเขาดูแลรถดีขนาดไหนครับ อันนี้รถปี 2010 นะครับ รถ 13 ปี แต่ว่ายังทำประกันชั้นหนึ่งก็แสดงว่าทำมาตลอดเลยครับทำมาทุกปีทุกปีต่อเนื่องมาเลย อันนี้บ่งบอกนะครับถึงว่าเจ้าของครับ ดูแลรถดีใส่ใจรถมากครับ ท่านใดที่เอาไปใช้ต่อนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเลยครับ ฟังเสียงเครื่องพร้อมดูห้องเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ ดูสีของห้องเครื่องครับ สียังใสอยู่เลยครับ ดูครับ อันนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ นิ่มๆเลยครับ นิ่งๆเลย ดูเครื่องนะครับ ไม่มีสั่นเลยครับ เครื่องเกียร์ดีมาก ช่วงล่างดีครับ นี่ครับ อย่างที่บอกไว้นะครับน็อตไม่ขยับครับ ดูครับ เดิมๆเลยครับดูครับ เดิมทุกจุดครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction ครับนี่ครับ cruise control ครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ครับ control temp ได้เลย เกียร์ออโต้ครับ ภายในสะอาดมากครับดูครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับภายใน ดูหลังคาครับ เนียนกริบเลยครับ สวยจริงๆครับ ปกตินะครับรุ่นนี้นะครับที่วางแขนนะครับนี่ครับอย่างช่วงนี้นะครับ ที่วางแขน ขาดแทบทุกคันครับคันนี้ผมไม่ได้เก็บงานเลยนะครับคันนี้มาแบบนี้เลย เดิมสวยเลยครับ สวยมากครับ ท่านใดหาอยู่บอกเลยครับไม่ควรพลาดครับ ตั้งแต่ขาย ซีวิคโฉมนี้มานะครับผมว่าคันนี้ครับ สวยที่สุดแล้วครับ เท่าที่ผมเคยขายมานะครับ อันนี้รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเรานั่งอยู่ในรถนะครับเสียงเงียบกริบเลยครับ นิ่งๆเลยครับ รถไม่มีสั่นเลย
Was an ice cold man.
นี่ครับ ด้านหลังก็เดิมครับดูตะเข็บครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมๆเลยครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าด้านซ้ายเป็นยังไงด้านขวาก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมหมดครับ สวยมากครับ นี่รถสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเสียงนิ่งมากเลยครับเงียบกริบยางของ Bridgestone นะครับบอกเลยครับแพงมากนะครับยาง Bridgestone นะครับ นี่ครับ Bridgestone ปี21ยาง2ปีนะครับแต่ว่าดอก ยังล้นอยู่เลยครับ ท่านใดนะครับที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับหรือมีรถสวยๆแบบนี้ ที่ต้องการจะขายนะครับและอยากได้ราคาที่ดีที่สุดนะครับต้องติดต่อมาที่ผมนะครับ 0810774072 เก่ง Family ครับขอบคุณครับ
All I've ever wanted was an ice cold man. All I've ever needed was an ice cold man.